สวัสดีครับ sityo channel ชวนเว้าชวนคุยกับพี่น้องครับ ทักทายกันเวลาประมาณตอนที่ท้ายถ้ำนะครับ ประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ พี่น้องครับ ก็คือว่า จองคิวรถสีเข่านะครับ พี่น้อง จองรถสีเข่า มันได้คิวช่วง ดึกๆพอดีนะครับพี่น้องครับ ก็เลยจำเป็นต้องสีเข่าช่วงกลางคืนนะครับ พี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศไม่เมืองนะครับ พี่น้องครับ เก็บบรรยากาศการสีเข่าช่วงกลางคืนนะครับ อากาศเย็นๆครับพี่น้อง ได้บรรยากาศอีกแบบนึงครับพี่น้อง มาฝ่าอ่ามาถ่ารถ มาถ่าเอาคิวตั้งแต่ช่วงประมาณ เที่ยงเที่ยงของมื้อนี้ครับพี่น้อง ส่วนสิได้สีกับ เวลากับปลาไปเขาประมาณจักสี่สี่ทุ่มได้ครับพี่น้องครับ ครับผม ก็คือว่า รถเพิ่นบอกว่าถ้า ถ้าหมอกบ่ลงจัดนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็สามารถสีได้ทั้งคืนเลยนะพี่น้องครับ ครับ เขาอาจจะบ่ค่อยเห็นอ่า บ่ได้เห็นอ่าได้เก็บบรรยากาศช่วงสีข้าวเวลากลางคืนนะครับ พี่น้องครับ นะครับ อากาศช่วงกลางคืนอากาศอากาศที่เริ่มเริ่มเย็นลงนะครับ พี่น้อง เย็นลงมีหมอกในจักหน้อยนะครับ พี่น้อง อากาศอาจสิบ่ถึงกับว่าอากาศหนาวนะครับ พี่น้อง แต่ว่าอาจจะออกเย็นๆนะ นะครับผม channel ชวนเว่าชวนคุยมื้อนี้ก็ พามาชมบรรยากาศการสีข้าวช่วงกลางคืนนะครับ พี่น้องครับ ก็คือว่า จองคิวเพิ่นไว้ตั้งแต่ช่วง จองคิวไว้ตั้งแต่ช่วงอ่าประมาณที่เที่ยงของมื้อนี้นะครับ ส่วนสิได้คิวอีกเที่ยก็ประมาณจักห้าทุ่มได้ครับพี่น้องครับ ก็คือว่าช่วงนี้คิวมันแน่นครับผม เคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงนะครับ สีข้าวนะครับ พี่น้องครับ ตอนนั้นเป็นสีข้าวเจ้านะครับ พี่น้อง อ่ามื้อนี้สีข้าวสีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวไอ้เขี้ยวงูนะครับ พี่น้องครับ ได้ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็ดีคือกันครับพี่น้องบ่ค่อยฮ้อนนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศร่มเย็นว้อยว้อยนะครับ พี่น้องครับ อ่า คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ พี่น้อง ที่นอนอ่า นอนเฮ็ดซุ่มนอนหน้านะครับ พี่น้องเฝ้าตีเข่าสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ พี่น้องพี่น้องครับ นะครับ ถือได้ถือว่า ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ พี่น้อง เฝ้าตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงไปเลยครับบ่แม่นบ่ายๆครับ เฝ้าตั้งแต่เที่ยงเที่ยง ส่วนสีได้สีนี่ก็ปาเข้าไปสี่สี่ทุ่มนะครับ ผม อันนี้ก็ถือว่า เป็นไฮสุดท้ายแล้วครับผมพี่น้อง ขนาดท้ายถ้ำอยู่นี่ก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่มได้แล้วนะครับ นะครับ ถือว่าเก็บฝาด ปกติสิเห็นอ่าปกติสิเห็นนะเกี่ยวเข่าเวลากลางวันนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศ การเกี่ยวเข่านะครับรถเกี่ยวเข่า ถือว่าเป็นขั้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ พี่น้อง สีได้เร็วนะครับ สีได้เร็วสีได้หลายนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีกัน สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ก็ เช้านี้ก็ ก็ต้องมากระจายข้าวนะครับ พี่น้องครับ มาตากข้าวอยู่ลานวัดแหละครับเช้านี้แล้วครับ ครับผม ตอนนี้ก็เฮ็ดไป ลากไปผู้เดียวก่อนครับนี่ครับเฮ็ดไปผู้เดียวก่อนนะครับ เพราะว่าตัวช่วยท่านได้มานะครับสองคนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์เขาไปคนเดียวก่อนครับผม รอตัวช่วยก่อนครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ พี่น้องครับ ทีมงานก็มาครบแล้วนะครับ ผมอ่ะใกล้จะเสร็จแล้วครับผม นะครับ น่าจะตากสองมือได้นะครับ พี่น้องนะครับ ตากสองมือสองแดดได้แล้วก็เก็บได้เลยนะครับ พี่น้อง อ่ะ เจอกันอีกที่พุ่นละครับ อีกสองมือพุ่นละครับ ผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ